พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่ 29 บันทึกว่า อย่าให้คำหยาบคายออกมาจากปากท่านเลย แต่จงกล่าวคำที่ดีและเป็นประโยชน์ ให้เหมาะสมกับความต้องการ เพื่อจะได้เป็นคุณแก่คนที่ได้ยินได้ฟัง ข้อคิดจากพระวจนะ คำของคริสเตียนควรเป็นคำเหล่านี้ 1. คำที่ไม่หยาบคาย คำที่ไม่หยาบกระด้างต่อหูและจิตใจ 2. คำที่ดี 3. คำที่เป็นประโยชน์ 4. คำที่เหมาะสมกับความต้องการ 5. คำที่เป็นคุณแก่คนที่ได้ยินได้ฟัง คำที่ตรงกันข้ามกับคำเหล่านี้ ไม่ใช่คำที่คู่ควรกับเรา ไม่ใช่แค่อย่าพูด แม้แต่จะคิดก็ไม่ควร ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ